ขอต้อนรับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสาระสักหน่อยนะครับ กับผมนายฟรุกร ซอลิวงศ์สกุลนะครับ หลังจากที่เกริ่นๆในช่วงแรกไว้แล้วว่า topic หรือหัวข้อเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือหัวข้อเรื่อง บทเรียนจากวิกฤต covid-19 นะครับ เพราะหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น หนึ่งในวิธีที่จะทำให้เราเก่งขึ้น นั่นก็คือการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตนะครับ และผมก็มองว่าปัญหาหรือวิกฤตต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งปกติ มันเป็นสิ่งธรรมชาติอยู่แล้วที่จะประสบในชีวิตของคนเรา แต่ที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำยังไงเมื่อเราประสบในครั้งต่อไป เราจะผ่านมันไปได้ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมมีเรื่องเล่าหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ก็คือเรื่องของไอแซค นิวตันนะครับ ไอแซค นิวตันนะครับเป็นคนหนึ่งที่ทุกคนต่างก็รู้จักดีอยู่แล้วแหละในนามวิทยาศาสตร์ คนที่คิดค้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงโน้มถ่วง หรือ อีกเยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของฟิสิกส์เขาบอกว่าสมัยที่เขาสามารถ